อะนี่มากี่ปีแล้วสิบกว่าปีแล้วยังไม่เจอสักทีแม่ทัพมนตราเนี่ย
เนอะ
ถามหน่อยไม่เบื่อไงนะ
เบื่อเบื่อเหมือนกัน
อยู่กับกูทุกวันเนี่ย
ไม่เบื่อคิดถึงมึง
คิดทงคิดถึงอะไรนะแล้วมึงโกนหนวดทำไม
อ้าว
โกนหนวดก็ไม่บอกกู
มีมีใบละสี่ห้าบาทเองซื้อโกนไปเถอะ น่าจะได้เด็ก
แต่ช่างเถอะ กูไว้หนวดได้หน้ากูมันหวาน
ๆจ้ะ
ทำไม
กูจะ
มีปัญหาเลย
กูไม่มี กูจะไปหาแม่ธรรมตาให้มึงคนเขานั่งใคร
ให้มาเจอสักทีเหอะแม่ทัพมนตาเนี่ย
ไปถามให้นะ
ออกทุกวันไม่เคยเจอสักที หาให้เจอเลยวันนี้แหละ จะได้แก้แค้นให้มันจบๆไป
ออนไลน์ ไม่จะมากดไลค์พระเอกลิเก
แยกไม่ออกเลย กินผัดกะเพรากับกินปากอ่ะ
มึงไม่ชมเสียงเขาหน่อยเหรอ
โอ้โหมาโหยหวนอะไรนะพี่ จะตายแล้วไง
ไม่ใช่
ท้องอืดเนี่ยมันยืนเลยนั่งเลยอยู่ได้
อืม ติดตามผลงานเขาอยู่
เพลงอะไรอ่ะ
เอานี่ไงลิเกออนไลน์
ของใคร
เอ้า สอนพระราม คนคนเดียวเนี่ย คนร้องเพลงนี้เหมือนกัน
มึงก็บอกมึงสอนรามสิ
สอนพระราม
สอน สอนรามมาเด็กลาบร้องเพลงนี้เหรอ
สอนพระราม
มึงจะไม่ยอมกูอะนะ
ไม่ยอม
ทั้งที่ผิดอะนะ
เออ
เออ เอาแล้วพี่มาทำนั่งทำอะไรเนี่ย
เอาก็เดี๋ยวกะว่าจะมาโฆษณาไงเขานี่มีคอนเสิร์ตวันที่สามสิบ
เหรอ
มึงจะไป
อืมไปเขาป่ะ
มึงจะไป
ไปซื้อบัตร
ไปซื้อบัตรที่เซเว่นได้
เออเอ้ยรู้นี่หว่าเนี่ย
เคาน์เตอร์เซอร์วิส
เฮ้ย แสดงว่าไปซื้อมาแล้ว
ไปซื้อมาแล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่
ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะ
ไปซื้อสโมกกี้ไบต์ซื้อสโมกกี้ไบต์ด้วยแล้ว พอตอนคิดเงินก็บอกว่าซื้อบัตรคอนเสิร์ตด้วย
อื
เออ
ม
อืม
แล้วมาทำอะไรเนี่ย
มาไม่พี่จะมาทำอะไร
เอ้า
นั่งอยู่ตรงเนี้ยงง
กูมารับสมัครทหาร
อ๋อนักสมัครทหาร
เออ
พยายามจังเลย
แล้วเป็นพี่เป็นอะไรเนี่ย
เอ้า มึงเห็น
เวลา
ยศกูไหมเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ทับ
เป็นแม่ทัพ ทัพหมูหรือทัพวัว
ทับหมู กูเป็นแม่ทัพ
แม่ทัพ
มนตรา รู้จักปะเนี่ย เงียบขนาดนี้แสดงว่ารู้จักกูแน่
แม่ทัพบนตา มีลาบลอยมาฝาก
มีลาบลอยมาฝาก
อะไร
คุยกับเขาหน่อย
ถามเขายังล่ะ
เขาอยากเจอ
มึงคุยทำไมตั้งนาน
อยากได้อยากโดน
เสียเวลาไหมเนี่ย เออ
ไปอยู่ใกล้ไกลมากดไลค์ไลค์สักหน่อย
เสียงพี่นี่เร็วมากเลยนะครับ เนี่ย
เหลว
ร้องเร็วมาก
เออพี่ร้องเร็วมากเลยอะเพลงเขาเพิ่งปล่อยแต่พี่ร้องได้แล้วเนี่ยพี่แกะเนื้อเร็วมากเลย
เออ ผมเต้นได้ด้วย
จริง
คุณร้องได้ไหมคุณคุณเคยฟังไหมเพลงนี้
ผมก็ฟังอยู่
ฟังอยู่
คือพี่จะเต้นเหรอ
เดี๋ยวผมเต้นคุณร้อง เราเต้นพร้อมกันเลย
อ่าได้ได้
ไม่ต้องมาถามกูนะ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มออกมาสามคนเต้นพร้อมกันเลยมาเร็ว
เออมึงเต้นเลยพี่ เดี๋ยวจะไปเสียงานเขาครับ
อ่านะเต้นพี่เต้นเลยนะ ผมร้องพี่เต้นเลยเปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตาม ต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉันโอ้สุดยอดเลย
ดนตรีนี่เต้นไปสามเพลงแล้วแต่มั่วไปหมด
พี่นี่สุดยอดเลยนะ
สุดยอดนะ พี่บอกแล้วพี่เต้นได้
สามสิบนี่ได้เห็นแน่ๆ
ได้เห็นแน่ๆ
เต้นได้ เต้นได้เฮี้ยมาก
พี่ก็เต้นได้เนียนมาก
เออเนียน
เออ ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้เหรอที่มีธุระ
เออ
มีธุระอะไรเราอะ
อะ
อืม
ก็ไอ้ต่างมันบอกว่าพี่เรียกผมมา
เอาก็เขามันบอกว่ามึงมีธุระ
อ๋ออ่าพอดีว่าผมมีธุระกับคนในเมืองครับพี่ เอ้า พี่จะนอนแล้วเหรอ มีผ้าปิดตามาด้วย
ไม่ใช่ มันหนักยศ
อ๋อขอโทษพี่ โอ้โห เพชรแท้เลยเหรอเนี่ย
เพชรปาลี
ซื้อใครมาครับเนี่ย
ประสิทธิ์
ของแท้นะ
เออ
พรุ่งนี้ลอกนะ พี่ครับ ผมอะรบกวนพี่หน่อย
อ่า
พี่แต่งตัวดูท่าทางแล้วพี่น่าจะยศใหญ่นะครับ เนี่ย
โอ้ยพี่กว้างขวางในเมือง อยู่ในเมืองนี่คนรู้จักเยอะ
ดีเลย งั้นดีเลยครับพี่
อืม
ผมจะมาใช้หนี้คนในเมืองครับ
รอ
ใช่
เท่าไหร่
สามพันครับ
โอ้สามพันเลยเหรอ
เยอะนะพี่นะ
ทำไมไปทำอะไรเป็นหนี้เยอะขนาดนี้
แม่ผมเป็นหนี้คนในเมือง
อ๋อ
ผมก็มาใช้หนี้แทนแม่
แล้วรู้จักชื่อจำหน้าตาเขาได้ไหม
ผมรู้จักแต่ชื่อ แต่หน้าตาเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นหน้าตา
ใช่ก็เลยกลัวว่าจะไปใช้ผิดคนไงพี่เงินตั้งสามพันแล้วผมเป็นคนบ้านนอกอะกว่าจะหามาได้อะโหมันลำบากมาก
รู้จักแต่ชื่อ เองโชคดีแล้วที่มาเจอพี่
จริงเหรอพี่
จริงๆบอกพี่มาเดี๋ยวพี่ไปตามไอ้คนนั้นเอง
งั้นดีเลยพี่ช่วยผมได้นะ
พี่รู้จักทุกคนในเมืองหลวง
ดีเลยพี่ เจ้าของหนี้เนี่ยมีชื่อว่า แม่ทัพมนตราครับ
ไอ้หน้าอ่อนนี่ก็จะมาใช้หนี้แทนแม่สามพันแต่ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของหนี้
ยังไงเนี่ย
และเราก็แต่งตัวเป็นแม่ทัพมนตาแล้ว ก็ฟันแม่งนเนาะเลยสามพันนะ
คุยคนเดียวไม่กูเลย
อะไรวะ
อะไร
มึงคุยอะไร
ผมบอกอย่าให้เสียเวลากูนะ
ที่ไหนครับพี่พี่รู้จักไหม
ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเลยน้อง จะมาใช้หนี้แทนแม่สามพัน
เสียงพี่เป็นอะไร
เสียงพี่เป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว
ร้องก็ไม่ค่อยได้ร้องเสียงยังจะแห้งอยู่นะพี่นะ
พี่รับเทศ
เท่เหรอ
ใช่
เนรเทศ
หลงทางเอียงกับมันได้ แต่โรงรักปักใจกลับไม่ได้แน่เอ่ย
แน่นอน
โอ้โห
แน่นอนจริง
พี่เคยร้องเพลงไหนถูกเนี่ย
มันเป็น character พี่
สุดยอดเลยพี่
ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเลยน้อง
จะมีสักเพลงไหมที่พี่ร้องเพราะเนี่ย
ถ้าอย่าดูถูก ถ้าเองอยากรู้ว่าพี่ร้องเพราะเองต้องไปนู่นสามสิบสิงหา
จริงเหรอพี่
จริง
พี่ร้องเพลงเหรอ
ใช่
งั้นผมไม่ไป ผมต้องไปอยู่แล้ว
ไปให้กำลังใจพี่หน่อย
ครับได้เลยครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ยเราคุยกันนะ
บางปะหันเลยพี่
ในเรื่องสิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยแล้ว พี่นี่แหละ แม่ทัพมนตรา โอม จะเป่าคาถามารวย จนหัวใจคนสวย ให้มาลงเสน่ห์
ไอ้แม่ทัพมนทา
ใช่
มึง
ตายมาแล้วไอ้กูไม่ใช่คนตา
มึงแม่ทัพมนตา
กูไม่ใช่คนตา
โอ้
กูล้อมึงเล่น
ย
กูอยากได้ตังค์
แม่ทัพมนตา
กูไม่ใช่
แม่กูต้องรักมึง
เฮ้ย
แม่ทัพกูอยากฆ่ามึงแม่ทัพมนตา
อ้า วเอ๊ะเฮ้ยสนุกเว้ยเรื่องนี้ ย้อนกลับมาทางด้าน แม่ทัพปนตาตัวจริง
อ้าวกองอำนวยการรับสมัครทหาร ใครอยากเป็นทหารมาทางนี้เลย
อ้าวเอ๊ะช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
มาเลย เฮ้ย
ไอ้ตา
เงา
เอาชุดมึงไป
ชุดอะไรเอามา
เอาชุดชุดชุด
ฮะเงาชุดมาทำไมอ่ะ
เอาชุดมึงไป
เอาให้ช่วยแล้วไม่หันหลังมา
เอามึงชุดไป
หันหลัง
มึง มึงสัญญาจะดึงเกงในกู
เออสัญญา
เออ
เออ หันดีดีดีๆหันดีดีๆมึงจะเป็นอะไรเนี่ย เออ ก็ไม่ไม่ดึงก็ไม่ดึงเออ
เออ มันมาแล้ว
ไป
เฮ้ย แม่ทัพ
เอ้า
มึงเฮ้ยตามไปดิ เฮ้ย ไอ้เต้า
ไม่ใช่
จับมันดิทำไมไม่ช่วยกูจับมันไว้อะ
อะไร
มันไม่ใช่
ก็มันไงไม่ธรรมดา
แม่ทัพพูดตามากนะไม่วิ่งแก้ผ้าแก้ผ่อนอย่างนี้
อ้าวดู
ก็มันบอกกูเองเลยมันคือแม่ทัพมนตา
ไม่น่าใช่
อะไร
ไม่ใช่เนาะ
อ้าวแล้วทำไมมันต้องบอกว่ามัน.